สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในเรื่องของการหา Sniper Coin นะครับ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครเล่นใหม่ๆ จะรู้เลยว่า Sniper Coin นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากนะบางคนบอกโอ้ยง่ายครับ ง่ายครับ ถ้าเติมมาง่ายแน่แหละ แต่ถ้าถามว่าหาโดยวิธีปกติอะยากไหม มันก็จะมีวิธีหาได้ไม่กี่วิธีแล้วครับ คือ 1. เล่น Weekly Challenge นะครับ ก็จะเป็น มันก็จะมีบาง Weekly Challenge นะครับ ที่ให้ Sniper Coin มันจะมี Challenge 1 กับ 3 นะครับ นับจากซ้ายมาขวานะ ที่ให้ Sniper Coin แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ส่วนไอ้ Challenge 3 เนี่ยก็คือ มันเป็นด่านที่ใช้ sniper ครับ ยิงซึ่งถามว่าได้แต้มเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะครับ อย่างน้อยน้องต้องยิง2ครั้งขั้นต่ำพี่มั่นใจน้องถึงจะได้แต้มเอา ไปแลกเหรียญได้อะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มากไง แล้วก็วิธีอะไรที่ได้อีกได้จากการทำ Daily Task นะครับ ก็คือการ re quest นะครับ อันนี้พอดีพี่รีอยู่นะยังไม่ขึ้น ถ้าดวงดีน้องก็จะได้ quest ที่มันให้ Sniper Coin นะครับ มันก็จะมี quest ยิงด้วย sniper ยิงซอมบี้ที่ตายด้วย sniper นะครับ กับยิงซอมบี้ที่หัวให้ตายนะครับด้วยปืน sniper นะครับ มีแค่2 quest แค่นั้นนะครับเท่าที่พี่เคยรีมานะ แล้วก็มันก็ยังมีอีกวิธีนะครับ ก็คือการเปิด Advanced Chest นะครับ กับพวก chest Friendly Chest ก็มีนะครับ หรือ chest ที่มันดูด้วยวิดีโอก็มีนะครับ แต่มันจะมีปริมาณมากน้อยต่างกันนะครับ ไล่มาตามที่พี่บอกนั่นแหละ แต่ปัจจุบันเนี้ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถหาได้อยู่นะ นั่นก็คือ วิธีนี้เลยครับ การมีเพชรนะครับสังเกตนะครับ เพชรที่พี่มีเป็นสีม่วงเนี่ย มันจะมีความสามารถนะครับ ในการหา Sniper Coin นะครับ อย่างตัวเนี้ยพี่ได้มาจากการเปิดได้การันตีนะครับ สีม่วงครั้งแรกนะ ซึ่งนี้พี่อัพไปเป็นเลเวล2แหละ พี่ก็พยายามอัพให้ตันนะครับ เพราะว่ามันสังเกตนะครับ ที่เลเวล40เนี่ย มันได้ 30-40 อันเลยนะ ถามว่าเยอะไหมเยอะนะ ไอตัวนี้ก็มีพี่ อันนี้ส่วนตัวนี้พี่ซื้อมานะครับ อันเนี้ย เราก็ไปกดรับกันดีกว่า จะเห็นนะครับว่า เห็นไหมครับ ได้ที10เหรียญนะครับ ต่อวันนะครับ ถามว่า มันเยอะไหม หลายคนอาจจะมองไม่เยอะหรอกถ้าเป็นสายเติมนะ แต่สำหรับสายฟรีอย่างเราเนี่ยวันละ10เหรียญนี่ไม่ได้น้อยเลยนะ ซึ่งพี่ก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพี่เอาไอ้นี้ก่อนนะครับ ว่าอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะ Talk the Solver นี่ได้ Sniper Coin ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ ซึ่งถามว่า ไอหมาตัวเนี้ย พี่ได้จากการซื้อในส่วนของ Pet Store นะครับเราก็คอยเข้าไปดูนะครับถ้าเรามีตั๋วมากพอเนี่ย อย่างของพี่วันที่ซื้อนี่แบบเฉียดเฉียดพอดีเลยนะแม่งเหลือใบเดียว บางทีมันก็จะมีหมาหาของซึ่งเนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็มี Special Steel กับ Component นะครับ แต่ถามว่าพี่หาได้ไงไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่ไอ้พวก Sniper Coin เนี่ยพี่รู้หลายๆคนหาค่อนข้างยากนะครับ งั้นเราก็ถ้ามีอย่างเงี้ยถ้าโชคดีเปิดได้ก็ อัพมันให้เก็บไว้อัพครับพวก nutrient อัพมันให้เต็มให้เร็วครับก็จะทำให้เราได้เหรียญ Sniper Coin เยอะอยู่นะ อย่างถ้าใครไม่มีดวงเปิดไม่เจอก็แนะนำครับเข้าไปดูในร้านตัวที่พี่บอกนี่แหละ ใน Pet Store เนี่ย Pet Exhibition เนี่ยบางทีมันก็จะมีมาขายนะครับพี่ก็เคยได้นะ ก็ลองหาดูครับก็เก็บตัวไว้พอถามว่าถ้าน้องได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย คือทุก20ชั่วโมงมันให้ Sniper Coin พี่เนี่ยเวลาให้ก็ อย่างที่พี่ไป interaction แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็จะ ทิ้งไว้เป็นวันนะครับ นะครับ เราก็เอามันไปปล่อยใน อันนี้พอดีพี่ยังไม่ได้ action กับมันนะครับเดี๋ยวใจเย็น ส่วนเวลาไป กดรับพี่แนะนำว่าให้พอถึงวัน reset ค่อยไปกดรับจะดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าระหว่างนั้นน่ะเรารับไปใช่ไหมแล้วเราไม่ได้แบบให้อาหารมันอะไรเงี้ยอารมณ์พวกความหิวมันจะลดอย่างตัวเนี้ยพี่ไม่ได้เอาไปล่าครับลดไป20เลยนะ ต้องคอยเติมให้เขาแต่อารมณ์จะไม่ลดจนกว่าเราจะใช้งานเขานะครับไปใช้หาของอะไรอันนี้ลดนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปครับส่วนใหญ่พี่ก็จะเติมแบบรอบเดียวอะแล้วกูก็ออกยาวเลยอะ ตรงนี้พี่ก็เติมสัก120ได้จริงๆเติมเต็มก็ได้นะพี่เอาแค่นี้ เราก็เดี๋ยวเมื่อกี้ interaction ครบยังวะครบแล้วนะโอเค เราก็ไปในส่วนของ search นะครับเราก็เอาไปเลย อย่างถ้าเป็นตัวที่มันแบบสีม่วงเนี้ยเราก็สามารถเอามา search ในส่วนของที่มันเนี่ยเพิ่ม nutrient ได้นะเราก็ search นานๆได้นะเกือบกดผิดนี้แล้วเมื่อกูเนี่ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ไอ้ Talk the Solver เงี้ยมันแค่4ชั่วโมงก็ได้ item ใช่ไหมเราก็เอามาลงตรงนี้ก็ได้ เราก็เอาไปหา ส่วนตัวที่มันแบบได้หลายชั่วโมงเราเอามาหาตรง nutrient ครับเพราะเราทิ้งไว้ยาวได้เลย เนี่ยครับก็จะเป็นวิธีการหา Sniper Coin ที่พี่ใช้ประจำนะครับ ซึ่งง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะเมื่อก่อนนี่คืออย่างที่พี่บอกอะเราต้องรีหา quest อะไรเงี้ย แล้วหลายคนที่บ่นโอดครวญกันว่าทำไม ซื้อ MSR ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย ก็อย่างที่พี่บอกครับอย่าประมาทนะครับบางทีถ้าเราอัปเกรดเนี่ยอย่างพี่ก็เคยพลาดเหมือนกันเนี่ยอัพอีกระบอกเนี่ยตอนแรกพี่เห็นเฮ้ยมันใช้เหรียญไม่เยอะใช่ไหม อัพไปแม่งมารู้สึกตัวอีกทีเฮ้ย ตังกูหายไปไหนเป็นพันบางคนบอก อัพไปก่อนใช้ดีบอกถ้าน้องอัพไปก่อนสังเกตครับเนี่ย บางคนก็ไปอัพ SVD ก่อนใช่ไหมล่ะ แต่พี่ถามว่าน้องลองเอาตังแบบสัก1,800อะ ไปอัพ SVD ดีน้องจะรู้เลยว่าจริงๆอะน้องได้ AWP ตั้งนานแล้วนะแต่น้องไม่รู้ตัวเองคือน้องเอาไปกดกับ SVD อัพจนไม่รู้ตัวไง อันนี้พี่กล้าบอกเลยเพราะพี่ตัดสินใจตอนที่พี่ซื้อ AWP เนี่ยเกตครับ AWP พี่ก็ไม่ได้อัพเยอะนะครับ จนกระทั่งมันปล่อยตัวใหม่มานี่แหละพี่ก็เลยมาอัพ NSR ยาวเลยสังเกตนะครับ NSR พี่อัพไปค่อนข้างไกลแล้ว เนี่ยพี่เดี๋ยวรอจะอัพไอตัวนี้ muzzle อยู่เพราะ muzzle มันเพิ่ม speed การยิงนะครับพี่ว่าจะเอาปืนกระบอกนี้ไปใช้ใน PVP นะครับ แต่ตอนนี้มันยังแรงแรงกันเร็วไม่พอแหละ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำการหา Sniper Coin ครับเป็นครับเดี๋ยวนี้มันมีวิธีช่วยหาได้ง่ายขึ้นเยอะนะ ในความเห็นพี่ อยู่ที่เรานี่แหละ เอาค้างค้างค้าง ก็ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ พี่ก็จะเอามาคอยแนะนำนะครับสำหรับในเกมที่พี่เล่นนะครับ ช่วงนี้พี่ก็ไปปั่น Dungeon Shooter อยู่ครับ ก็ยังอยู่ที่ด่าน 20กำลังจะฆ่าบอสด่าน 28นี่เหลือไม่กี่ด่านแล้วแหละ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ